เมื่อเรานึกถึงชีตาภาพของนักล่าลายจุดที่วิ่งไล่กาเซลในทุ่งหญ้าเซเรนเกติมักจะปรากฏขึ้นมา ภาพนั้นคือตัวแทนของชีตา subspecies ที่เราจะมาทำความรู้จักในวันนี้ นี่คือ subspecies ต้นแบบ คือ subspecies ที่มีจำนวนมากที่สุด และคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่าพันธุ์ นี่คือชีตาแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือชีตาต้นแบบ Nominate Subspecies ที่นักวิทยาศาสตร์ใช้อ้างอิง มันมีขนสีเหลืองทองสดใส มีลายจุดสีดำขนาดกลาง กระจายอยู่ทั่วตัวอย่างหนาแน่น ซึ่งเป็นภาพจำที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุด แต่ในหมู่พวกมันซ่อนความมหัศจรรย์ทางพันธุกรรมเอาไว้ นี่คือราชันชีตาไม่ใช่ชีตาสายพันธุ์ใหม่นะ แต่มันคือการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่หาได้ยากมาก ที่ทำให้ลายจุดของมันรวมตัวกันเป็นขีดหนา เป็นลายปื้นขนาดใหญ่คล้ายเสื้อคลุมของราชวงศ์ ซึ่งการกลายพันธุ์นี้พบได้เฉพาะในชีตา subspecies นี้เท่านั้น บ้านของมันคือทุ่งหญ้าสะวันนาและป่าโปร่งอันกว้างใหญ่ที่เป็นหัวใจของแอฟริกา ตั้งแต่เซเรนเกติในแทนซาเนีย ไปจนถึงเขตสงวนในบอตสวานาและแอฟริกาใต้ นี่คือประชากรหลักของชีตาทั้งโลก แต่ด้วยความที่มันนั้นเป็นประชากรที่แข็งแกร่งที่สุดทำให้ชีตา subspecies นี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะประชากรต้นกำเนิดสำหรับโครงการฟื้นฟูชีตาทั่วโลก ล่าสุดชีตาจากนามิเบียและแอฟริกาใต้ก็ได้ถูกส่งไปปล่อย เพื่อฟื้นฟูประชากรในอินเดีย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ทีเดียว ซึ่งมันแยกกันมานานแล้วนะ มันจะนับเป็นชีตาอินเดียได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ